ผาลเพราะว่าสกัดจากพริกพริกดูปากค่ะพริกตัวนี้นะ1กล่องมี10เม็ดกินเพียงแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นตัวนี้นะคะโซกูดกินเพียงแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นจะกินก่อนนอนหรือจะกินตอนไหนที่แบบว่าเราอิริยาบถดีๆแล้วกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยหรือแบบว่าที่มันกำลังย่อยอ่ะนั่นแหละกำลังดีแต่จริงๆกินก่อนนอนก็ได้จะได้จำง่ายนะคะตัวนี้เบรกบล็อก burn บันบุยเบรกบล็อก burn บันตัวนี้นะคะ1กล่องนะคะ390 บาทตัวนี้นะคะ1กล่องราคา390 บาทตอนนี้โปรยังมีอยู่ไหมลูก
ยังมีอยู่ค่ะ3แถม1
ตอนนี้โปรโมชั่นยังมีอยู่ก็คือซื้อ3กล่องแถม 1 กล่องส่งฟรีถึงแค่
แถม 1 กล่อง 31 พฤษภาค่ะ
31 พฤษภาคมนี้โปรซื้อ3แถม1จะอยู่ในราคา 1,170 บาทเท่ากับว่าคุณได้ของฟรีไปมูลค่า390และที่สำคัญส่งฟรีถึงแค่31พฤษภาคมนี้เท่าโน้นนะคะ
เท่านั้น
เท่านั้นดะโดดีดงดะดีโดดีดงเด้อทุกคนจะบอกว่าโซกูดนี่คือดีมากจริงๆนะคะเบรกบล็อก burn บันโทษนะคะนี่โซกูดหรือว่ารถ BMW อะ
ยังไงคะ
มันเบรกดีจังเลยอะ ขอโทษนะคะนี่โซกูดหรือว่า Facebook ของคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กคะ
ทำไมล่ะคะ
อ่ะมันบล็อกดีจังเลยค่ะ What the fuck? ขอโทษนะคะนี่โซกูดหรือว่าผัวคะ
ทำไมล่ะคะ
burn เก่งจังเลยอะ โทษนะคะนี่โซกูดหรือว่าวัดคะเนี่ย
ทำไมคะ
เผาเก่งจัง เล่นเผาผ่านไปอีกทุกคนเบรกบล็อก burn บันต้องยกให้เขาแหละนางเอกตัวนี้ใครที่เป็นสายดื้อใครที่อะไรก็เอาไม่ลงคว่ำไม่ลง10 ล้อเหยียบพุงก็ไม่แตกเพราะฉะนั้นเอาโซกูดไปบดขยี้มันบดขยี้
โอ้โหโอ้โห
ยี่อ่ะบดขยี้ยี่ยี่ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยอ่ะบดขยี้ยี่ยี่อ่ะบดขยี้ยี่ยี่ยี่อีนี่ก็ไม่เปิดเพลงให้กูแม่ขอเพลงมาบดขยี้หน่อยเบรกบล็อก burn บันตัวนี้นะคะ ต่อให้เราน้ำหนักขึ้นแค่ไหน ตัวนี้เอาอยู่ค่ะนอกจากโซกูดเอาตัวนี้ไปช่วยค่ะสายดื้อนะคะเอาตัวนี้ค่ะโซกูดไปช่วยถ้าใครที่ไม่ดื้อแค่โซยูก็เอาอยู่แล้วค่ะชากาแฟโกโก้129 บาท1กล่องนะคะมี5ซองน้ำหนัก75 กรัมนะไม่เบานะ
อ่า
ใครอยากผ่อนทักมาใครอยากผ่อนทักมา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 โซกูดช่วยคุณได้ มาใครสนใจทักไลน์ที่ปักหมุดมาเลยจ้าหรือว่า ไลน์ @so-u นั่นเองขอบคุณใครส่งดาวให้100 ดวงขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้รวยใหญ่ๆนะคะอะไรรวยใหญ่ๆรวยใหญ่ๆรวยเข้าไป
รวย รวย
กินแล้วใจไม่สั่นปลอดภัยหายห่วงค่ะเพราะว่าสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะนะฮะใครสนใจสั่งมาเลยนะคะเบรกบล็อก burn บันด้วยโซกูดตัวนี้สายดื้อนี่ชากาแฟโกโก้ส พคุณเดียวกันต่างกันแค่รสชาติจะกินตัวไหนก็ได้ ใครไม่ชอบกาแฟก็กินโกโก้ ใครไม่ชอบโกโก้ก็กินกาแฟ ใครไม่ชอบโกโก้กาแฟก็กินชาไทย ถ้าใครไม่ชอบทั้งสามอย่างนี้ก็นั่นแหละหมูย่างชาบูหมูกระทะไปก็แล้วแหละก็ว่ากันไปนะคะทุกคน ใครสนใจสั่งมาได้เลยตัวนี้ 129 บาทนะคะ คุ้มหิวเร่งเผาผลาญอิ่มไวอิ่มนานทำให้เราไม่ทานจุกจิกนะจ๊ะพี่จ๋า ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะโซยูตัวนี้เลยต้องบอกว่ามันเป็นnumber one ของร้านเราเลยนะคะ ยอดขายถล่มทลายนะคะ ยอดขายถล่มทลายตัวนี้เนี่ย number one แล้วลูกค้าชมมากว่าอร่อย อร่อยเข้มข้นหอมจริง ๆ ที่สุดของที่สุดอีหนูไปเอาน้ำร้อนมาชงโชว์หน่อยลูกมาชงโชว์หน่อยลูกชากาแฟก็เลยลูกมาชงโชว์เลยลูกแม่จะกิน แม่จะกิน แม่จะกินกินกินต้มน้ำร้อนแป๊บหนึ่งจริง ๆนะคะ ใส่แค่น้ำร้อนเพียงแค่100มิลลิลิตรหรือ 120มิลลิลิตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คุมหิวได้นาน 6-7 ชั่วโมง ที่สำคัญเร่งเผาผลาญช่วยขับถ่ายอิ่มไวอิ่มนานทำให้เราไม่ทานจุกจิกนะคะ กินไปเลยนะคะสำหรับชากาแฟโกโก้เป็นน้ำชง